สวัสดีค่ะ ทริปเยี่ยมญาติอีกแล้วค่ะ วันนี้ nangnaree จะไปเยี่ยม บุญตาสาวลาว บุญตาสาวลาว บุญตาสั่งว่า nangnaree ถามว่าจะเอายังบ่นางบุญตาสั่งว่า เอาหอยแครงอย่างเดียวเอ้ยเอาหอยแครงมาอย่างเดียว ก็เลยซื้อหอยแครงไป2 กิโลค่ะ วันนี้พาพ่อเฒ่าแล้วก็เด็กๆไปด้วยนะคะ บุญตานี่เป็น บุญตาสาวลาวนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ nangnaree นะคะ บุญตาเป็นลูกผู้น้อง พ่อของนางบุญตาน่ะ เป็นน้องสุดท้องของแม่ของ nangnaree น้องต้องของยายพรม งงเหรอ
จ้ะ
ก็พ่อของบุญตา เป็นน้องของแม่ ของยายพรม
เออเออเออ
เออน้องของ ไอ้ nangnaree บุญตาก็เป็นลูกผู้พี่บุญตาลูกผู้น้อง พ่อของบุญตาเป็นน้องคนสุดท้องของยายพรม ไปเลยจ้ามาเก็บเตรียมพร้อมชูชีพแล้วครับ วันนี้เอาพ่อเฒ่าไปด้วย เพราะว่าพ่อเฒ่าเขาก็รู้จักกับพ่อของบุญตาเขาเป็นพี่เขยของพ่อบุญตา คิดถึงกันอยู่อุ้ยเกือบปีแล้วนะพ่อไม่ได้ไปน่ะ
สงกรานต์เนี่ยถือว่าไปสงกรานต์ไปดีปีนี้
เออตั้งแต่แม่ของบุญตาเสียนะเมื่อเดือน 12อ่ะ ก็เกือบครึ่งปีเนาะ
กันดูพ่อไว้ลูก
พี่กันตามพ่อเฒ่าไปนะ อันนี้2 กิโลกิโล
มันเบา
มาพ่อ พุ่งเครื่อง
ผ่านด่านเรียบร้อยครับสแตมป์ตาออก เสร็จแล้วก็ไปโดยสารเรือข้ามฟาก ที่เชียงของ มุ่งสู่สปปลาวครับ เรียบร้อยยังซื้อตั๋วยัง
ลงไปเลย
ตั๋วเรือคนเท่าไหร่จ๊ะ
คนละ40 บาทจ้ะ
ไปลงเรือ
พี่กันดูแลพ่อเฒ่าหน่อยเนี่ย
ถ้าเราขึ้นไปเลย เก็บภูมิอยู่ไหน
ซิวลุงมีเลยเห็นนะ เดี๋ยวนี้อยู่โรงพยาบาลบ่มี
ไปจับมือ
มันนอน เลยแหละ
ถ่ายข้างหลังเขาเก็บให้พ่อตื่นเต้นจะตายแล้วถ่ายกล้องหน้าหน่อย ไม่
โอเคอย่างนี้เลยยิ้มเลย
ต้องมาถ่าย นี่มาเก็บตื่นเต้นมากเลย ถามนู่นถามนี่ตลอดเลย ตื่นเต้นบอกมาเก็บตื่นเต้นบอก
นั่นดูเรือใหญ่
นั่นเลยเรือใหญ่นู่นนู่น
นั่น
หลวงพระบาง
เรือนั่นนั่นเรือปลาเงินบอก
ครับนี่แหละปิดเทอมแล้วเราจะไปหลวงพระบาง
เรือบางคนก็มาตอนไป
เอ้ยขอโทษครับ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไม
เป็นเรือใหญ่สำหรับท่องเที่ยว
แกมรอก่อน เรารอก่อนครับ รอเก็บภูมิก่อน
เออ อันข้ามฮอนนี่แหละ พอดี กำลังออกเรือ
มาเลยมาเก็บตัวตรงนี้เลยจ้ะ ไอ้ยามันเก็บตื่นเต้นมากๆเลยครับ มาครับถึงแล้วครับ บุญตารอรับอยู่ข้างบนจ้า
โอเคเดี๋ยวเราไปสแตมป์เข้าก่อนนะครับแล้วก็ถึงเข้าไปในเมืองครับผมขอจบคลิปตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเป็นด่าน
เจ้า เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรม
ต้นด่านเขาจะไม่ให้ถ่ายเจอถ่ายในเมืองแล้วกัน
ไปโรงแรมมันบอก
สรุปว่า
เนื่องจาก บุญตามารับไม่ทันมาเก็บมานี่
อย่าไปอยู่กับแม่นี่
บุญตาติดงานค่ะบุญตาติดงานเราก็เลยหาตุ๊กๆไปที่โรงแรมสบายดีก่อนแล้วก็ตามไปหาบุญตาเจอบุญตาที่บ้าน
หรือไปพักตรงโรงแรมตรงไอ้ตรงเลยตรง เลยไปหน่อยตรงท่าเรือเก่าอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละตรงนั้นมันใกล้หน่อยเดินเดินเล่นตรง
วันวิวอ่ะ
ไอ้วัด
ให้เด็กเดินเล่นได้เหรอ
ตรงวัดอะไรอ่ะ
ก็ไปนู่นก่อนแล้วก็โรงแรมอยู่ใกล้กันใช่ไหม
ไปวัดก่อนแล้วกันโอเคถ้าเดินหาแถวนั้นน่ะ
ไปวัดก่อน
เพราะว่า เหตุผลที่นางนาลี
ไม่ใช่ มันหาที่พักตรงนั้นที่พักอยู่ตรงนั้น
เหตุผลที่ nangnaree ไม่นอนบ้านบุญตาเพราะว่า คนเยอะค่ะไม่สะดวก
อืม
หลายคนเกินและอีกอย่างนะคะ
วัดเขาเรียกว่าวัดศรีอะไรนะวัด
ภูสี
วัด วัด วัดอะไรนะตรงนั้นอ่ะ วัดธาตุอะพระธาตุอะไรตรง
ไป
ไม่ใช่ตรงท่าเรือเก่าอ่ะ
โบเมน ยูอัน ท่าเรือเก่านะ
วัดจอมเขาไปตรงวัดจอมเขา
ใกล้ๆกับอันนั้นแหละใกล้ๆกับสบายดีอะไรเนาะ
เอ้ยไปส่งที่วัดจอมเขาดีกว่าผมจะไปซื้อของก่อนไปโด วัด
เก่านี่เนี่ย
ด่านเก่าด่านเก่าไป
ตลาดเก่าด่านเก่านั้น
ด่าน
มันบ่ไกลเกินในต้นหนาไปนอน
ใกล้ๆนี่
โบแมนบ่ไกลจักไอ้ห้อยสายตา
มันไกลอยู่แล้วล่ะ
ไหนมาเก็บครับ
ก็เราไม่ได้พัก
ชี้โพสชี้นูนชี้นั่นใหญ่เลยนี่อะไรนี่อะไรพี่กันดูพ่อเท่านะลูกเนอะ
คำนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็ตัวอะไร
อ๋อนี่การ์ตูนครับ
หมี
ตัวเนี่ย
การ์ตูนยังบ่ฮู้ลูก พอดีเรามาเลยนิดนึงแล้วมันก็เป็นวันเวย์แล้วต้องเลย เดินย้อนกลับไปนะคะ
ตรงนี้เปิดร้านนี้ก็อยู่ใกล้ๆนี้แล้วก็
อ๋อพรุ่งนี้ก็กินเฝอร้านมิกก็
ใช่แล้วก็ไอ้ตรงเลยไปนิดนึงก็เป็นปิ้งเป็ดไง
จ้าจ้า พี่กันต้องประกบพ่อเท่าเลย <laughs> ไปไปไปนี่ไงโรงแรมสบายดีอยู่ตรงนี้เองไหนพ่อร้านปิ้งเป็ดอยู่ไหนนะ
เลยไปข้างหน้าขวามือ
เดี๋ยวจะไปซื้อมานะ
จ้าจ้า
แล้วค่อยอยู่โรงแรม นี่ไงโรงแรมสบายดีนี่ไงสบายดี จ้ะนี่แหละ
มีที่พักไหมเอ่ย
เงินพักสบายดี
สบายดี
เดี๋ยวจะอัน ฮือมิเตอร์ฮอเซียไปซื้อปิ้งเป็ดไปกินบ้านบุญตาแต่บุญตาบอกว่าบุญตาจะต้มปลารอนะจ๊ะ พอดีเราไม่ได้จองไว้นะจ๊ะ
ห้องเตียง เตียงใหญ่สองห้องแล้วห้องเตียงสองเตียงหนึ่งห้อง ห้องละเท่าไหร่ ห้องรวมห้องแอร์ ก็ห้องละสองคน ห้องพัดลม90,000ระเบียงห้องพัดลมห้องอะไร เด็กๆกับห้องพัดลมห้องแอร์
ห้องแอร์
ห้องแอร์เท่าไหร่ ห้องแอร์หมดเลย เออ 480 บาท เป็นเตียงใหญ่สองห้อง
เตียง
เตียงเล็กสองเตียงหนึ่งห้องสองเตียงหนึ่งห้องในพ่อกับพี่กัน
พ่อพี่กันแยกเตียงกัน
แยกเตียงกันแล้วก็แก้มกันนอนเตียงเดียวกันหรือจะแยกเตียง แยกเตียงก็เป็นเตียงใหญ่หนึ่งห้องแล้วก็เตียงเล็กกันสอง
ไอเอาไปเนอะ
โอเคเตียงของเรานะ
ห้องที่นี่ก็480
พี่กัน นั่นแหละ
เป็นเงินกีบเท่าไหร่พ่อ
ไม่รู้ก็ประมาณแสนกว่า แต่
120,000โอเคเงินกีบ120,000
แต่ต้องเป็นเตียงใหญ่
มาเก็บมานี่เด้อ วันนี้น้องแก้มพักโรงแรมห้องละ120,000นะจ๊ะ <laughs> ฝากพ่อเฒ่ามานอนโรงแรมห้องละ120,000พอ มาเก็บลูกขึ้นมาลูกอวยอวยลูกอวยใช่ไหม
เข้าห้องเก็บของทำธุระส่วนตัวเดี๋ยวสักแป๊บนึงจะไปบ้านต้นไทรใต้ เดี๋ยวพ่อจะซื้อเป็ดก่อน ไอ้ที่เป็ดโคงแบ็คอยู่ตรงไหนเคยไปกันไหมใกล้ๆนี่ฮะ
โอเค
เราเคยมาพักที่นี่เลยอะไร
เคยสิสบายดีเราเคยมาอยู่ มากับบุญโฮมนะพ่อเนาะ
อันนี้เจอที่ห้องไหน
หืม
ห้องกี่เตียง สองเตียงที่เข้าไปเลยห้องแรก
สองเตียงของ
เตียงใหญ่สองเตียงเล็กค่ะ
เออของใครก็ได้ไปเลย
หนึ่งเตียงใหญ่หนึ่งเตียงใหญ่แล้วก็
อันนี้ของพ่อแม่ดิ อันนี้ของพ่อแม่ไป
เออ
นะอันนี้ของ
นี่ของเด็ก สองเตียงของเด็ก
เราอยู่เตียงนี้เลยไหมเพราะว่าเผื่อค่อยนอนคนเดียวเจ้านอนกับเก็บรูไง
เออเออเออใช่ใช่เราอยู่ห้องนี้
ผมขอตรงนี้แล้วกัน
ของพ่อเฒ่านี่ขอเป็น ชั้นลุม อ๋อชั้นลุมหมดแล้วเอาพ่อเฒ่าอยู่ห้องนี้ไหวก็พ่อเฒ่าเดินขึ้นลงลำบาก
เออมาเท่ากับพี่กันไปเชิญเลยครับ
พ่อกับพี่กัน พ่อเฒ่าพี่กันเด็กๆขึ้นข้างบนเลย
อ่ะเก็บ
โอ้โหห้อง120,000ห้องพ่อเฒ่า โอ้ครั้งแรกพ่อเฒ่าพักห้อง 120,000
เดี๋ยวพ่อมาติดต่อ มานี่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 
พอเข้าห้องน้ำห้องทายังเรียบร้อยพอเนอะบุญเขาอีมาห้อง ไปไปดูข้างบน
ไม่รู้นะ เป็นลาวาเป็นอะไรหรอ โอ้โหวิวสวยซะด้วยนะนี่
ค่อยเคยมาถ่ายรูปตรงนี้พ่อมีรูปอยู่นะ
นี่
ค่อยใส่ชุดลาย
เก็บรูปลูกมันตกลูก
จะพูดมานี่ครับ น้องแก้มแม่เคยยืนถ่ายรูปตรงนี้เลยแหละ
ไหนไหนไหน
ว้าวเป็นยังไงลูก
สนุกมากเลยครับ
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศก็สนุกหมดแหละ
แลกห้องกับเคสดีกว่าเพราะว่า เราเผื่อจะนอนเก็บโฮมไง
ใช่ไม่ใช่เผื่อหรอกนอน
อืมไม่เคสกับเคสเตรียมห้องนู้นเลยป่ะ
เกะเด็กไปอยู่ห้องนู้น อุ้ยห้องใหญ่มากเลยนะห้อง 470เนี่ย
เพราะว่า
โอเคค่ะ
เออนั่นแหละ
โอเคค่ะ
แม่กับน้องนอนแล้วพ่อแยกเตียงไงพ่อนอนดิ้นแล้วก็นอนกลน
ไม่ต้องอธิบายค่ะ
โอ้โห
อ่ะขอ
เอ้ยทำไมมาค่อย
กุญแจหน่อยครับ
โอเคเนาะ
กุญแจกับรีโมท
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
แอร์
นี่รีโมทอะไรก็
ไม่บดแอร์อยู่ที่นั่น
โอ้ยห้องน้ำก็กว้างมาเก็บ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
นี่ห้องน้ำก็กว้างกว้าง โอ้
ห้องกว้างกว้าง
เดี๋ยวปิดตู้พลาสติกนี่ก่อน
กี่คืนคะ
คืนเดียวจ้ะ
ก็เดินตามนี้เข้ามา
คืนเดียวเดี๋ยวเช็คอินแล้วก็จ่าย
เจ้า
เอาเดี๋ยวผมลงไปจ่ายครับแป๊บนึง
เจ้า
นี่นี่ยัง
สบู่ครับ อ้ายเหนื่อยโอเค สมใจไหมครับมาเก็บ
ใจค่ะ
สมใจเนาะไอพี่ตู้กันพี่ตู้กันพี่ตู้ให้แม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกิน เดี๋ยว บุญตาจะทำอาหาร
เอาอย่างนี้เดี๋ยวค่อยไปซื้อเครื่องดื่มแล้วก็ซื้อเป็ด แล้วก็
ปิ้งเป็ดมา
เดี๋ยวพอถึงที่นี่ก็เอารถจากที่นี่ไปเลย
จ้ะ
นะไม่ต้องไปให้เขามาเพราะว่าเดี๋ยวจะรบกวนเขาเนาะ
จ้ะ
โอเคนั่นก็ไปเตรียมเครื่องดื่มกันนะกับเป็ด
จ้ะ คนไม่เย็นนะพ่อโอเค จบคลิปตั้งแต่ขึ้นเรือเอ้ยไอ้จะอย่ากระโดด
โอเค
จนถึง โรงแรมคืนละ12,000
อืม
<laughs> เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปว่าบุญตาสาวลาวจะทำอะไรให้ ฮอตเซียขี้ทานนะคะ โอเคสวัสดีค่ะ
โอเคบ๊ายบาย เข้าไปซื้อเป็ดกันนะ
จ้ะโอเคจ้ะ